ตำนานรักสามเศร้าของหญิงสองใจ แล้วความรักครั้งนี้ เธอจะเลือกใคร ณ จังหวัดสุพรรณบุรี แม่วันทอง ขุนแผน และขุนช้างกำลังวิ่งเล่นกันอย่างสนุกสนาน
ไอ้ช้าง เอาขนมข้าคืนมานะ
ไม่ ข้าไม่ให้เว้ย
เอาคืนมานะ ข้าไม่ได้เอามาให้เองสักหน่อย
หยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้ช้าง
เวลาผ่านไป เด็กทั้งสามก็โตขึ้น วันทองกลายเป็นหญิงสาวที่งามที่สุดในเมืองสุพรรณ และได้พบกับขุนแผนอีกครั้ง ซึ่งในตอนนั้นขุนแผนบวชเณรอยู่ และทั้งสองก็แอบรักใคร่ชอบพอกัน ทางด้านขุนช้างก็ได้กลายเป็นมหาเศรษฐีหนุ่มที่ร่ำรวยมากแต่กลับมีรูปร่างหน้าตาอัปลักษณ์ และหลงรักแม่วันทองอยู่ฝ่ายเดียวเสมอมา จึงให้แม่ของตนไปขอนางวันทอง
แม่วันทองจ้าแม่วันทองข้าได้ยินข่าวมาว่าอีกไม่นานพ่อช้างจะมาสู่ขอแม่จ้ะ
จริงหรือจ๊ะพี่ แต่ข้าไม่ได้ชอบพอกับพ่อช้างเลยสักนิด พี่สายทองจ๊ะ ช่วยฉันได้หรือไม่ พี่ช่วยไปบอกพ่อแผน ให้รีบมาสู่ขอฉันได้ไหมจ๊ะ
หลังจากนั้นนางสายทองหญิงรับใช้ของแม่วันทองจึงรีบนำความไปบอกพ่อแผนแทนนายของตน พ่อแผนซึ่งบวชเป็นพระอยู่ จึงสึกออกมาเพื่อมาสู่ขอแม่วันทองตัดหน้าขุนช้าง
แม่วันทองพี่มาแล้ว ไปพวกเองกลับ
มีราชโองการจากพ่ออยู่หัว รับสั่งให้ขุนแผนนำทัพไปรบกับพระเจ้าเชียงใหม่ ให้รีบออกเดินทางในวันพรุ่ง
เป็นเรื่องจริงหรือจ๊ะพี่ น้องไม่อยากให้พี่ไปเลย
เดือนโด่งหมู่ดาวสกาวสวยเด่น ลมไม้ ลมเย็นแผ่วมาไม้ป่าสวย นกเขาเคียงคู่ ขันคู่เห็นอยู่รำไร สวรรค์สองพันมันหมายไม่ไกลไปจากความจำ
ข้าละแค้นใจจริงๆ ที่ไอ้แผนมันได้แม่วันทองไป
งั้นท่านก็ไปบอกแม่วันทองสิ ว่าไอ้ขุนแผนมันตายในศึกไปแล้ว
แม่วันทอง ข้าได้ยินมาว่า ไอ้แผนมันตายคาศึกไปแล้วจ้ะ
จริงหรือพ่อช้าง ข้าไม่เชื่อหรอก พี่แผนมีวิชาอาคมมากขนาดนั้น จะตายในศึกได้เยี่ยงไร
นะจ๊ะแม่ เขารู้กันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว ว่าไอ้ขุนแผนอ่ะ มันตายคาศึกไปแล้ว
เมื่อรู้ดังนั้น แม่ของวันทองก็เกรงว่าวันทองจะถูกริบเป็นม่ายหลวง ก็เลยยกให้แต่งกับขุนช้างอย่างจำใจ หลังจากที่วันทองจำใจแต่งงานกับขุนช้างได้ไม่นาน ก็มีข่าวว่าขุนแผนชนะศึกกลับมาแถมได้เลื่อนยศขึ้นอีก เมื่อวันทองได้ทราบว่าขุนแผนยังมีชีวิตอยู่ วันทองจึงรีบกลับมาบ้านของขุนแผน พร้อมนำผ้าที่ตนตั้งใจปักมาเพื่อมอบให้ชายที่ตนรัก แต่เมื่อถึงบ้านก็พบกับขุนแผนพร้อมกับหญิงสาวรูปงามข้างกาย เธอจึงเอ่ยถามด้วยความสงสัย
พี่แผนนั่นใครหรือ
ครั้นที่พี่ออกศึกในครานี้ สมเด็จพระพันวษาได้พระราชทาน แม่ลาทองให้กับพี่
เมื่อได้ยินเช่นนั้น แม่วันทองรู้สึกตกใจและเสียใจเป็นอย่างมาก จึงเปลี่ยนเรื่องพูดคุยกับขุนแผน
พี่แผนจ๊ะ ฉันตั้งใจปักผ้านี้มาให้พี่
ฮะผ้านี้นะหรือที่เจ้านำมาให้พี่แผนน่ะ
บ้านข้าผ้าเยี่ยงเนี้ยเขาเอาไว้เช็ดตีนกัน ถ้าเธอหูแล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทางนั้น
เหตุใดพี่จะต้องพานางกลับมาด้วย เมียที่รออยู่ที่บ้านยังไม่พออีกหรือ
และที่เจ้าเหรอแม่วันทอง เจ้าเองก็ไปแต่งงานใหม่กับไอ้ช้าง ไม่คิดว่าข้าจะเสียใจบ้างหรือไง ถ้าเจ้าคิดเยี่ยงนี้ ข้าจะพาแม่ลาวทองไปอยู่ที่กาญจนบุรีกับข้า
หลังจากวันนั้นแม่วันทองก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก และต้องจำใจกลับไปอยู่กับขุนช้าง ส่วนทางด้านขุนแผนก็คิดถึงแม่วันทอง คืนนี้ขุนแผนเลยแอบลอบไปหาวันทองเพื่อที่จะขอโทษกับการกระทำที่ผิดไปในวันนั้น
แม่วันทองพี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้ว หลายวันมานี้พี่คิดถึงเจ้าจนสุดหัวใจ
ไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลย โทยพี่เอ๋ยนั้นจริงหรือเปล่า ไม่ลืมรักเราเมื่อครั้งก่อนนี้ กี่เดือนกี่ปีก็ยังเฝ้า รอรักของเราเมื่อไรจะมา
คืนนั้นทั้งสองคนก็ได้สานสัมพันธ์กัน และข่าวนี้ก็ได้รู้ไปถึงหูของขุนช้าง จึงทำให้ขุนช้างโกรธมาก และคิดที่จะแก้แค้น ขุนช้างได้นำเรื่องที่ขุนแผนนั้นได้หนีไปหาแม่วันทอง ตอนที่เข้าเวรอยู่ไปทูลฟ้องพระพันวษา แต่ด้วยขุนแผนนั้นมีเล่ห์เหลี่ยมวิชาอาคมมาก และมีของวิเศษทั้งสามอย่าง จึงหนีเอาตัวรอดกลับมาได้ทัน ของวิเศษทั้งสามอย่าง ได้แก่ม้าสีหมอก ดาบฟ้าฟื้น และกุมารทอง หลังจากนั้นไม่นานขุนช้างก็ได้ข่าวว่าวันทองจะคลอดลูก ขุนช้างโมโหอย่างมาก จึงอยากจะฆ่าเด็กที่กำลังจะคลอดออกมา แต่ขุนแผนมีวิชาอาคมอย่างมาก จึงสามารถปกป้องลูกตนเอง และสามารถฝึกฝนวิชาให้แก่ลูกตนเองได้ เมื่อพลายงามโตขึ้น ขุนช้างก็ยังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะฆ่าพลายงาม จนมีครั้งหนึ่ง พลายงามได้รู้ว่าการลอบฆ่าตนครั้งนี้มีเหตุมาจากพ่อช้างทำให้พลายงามคิดท้าพ่อช้าง แข่งกันดำน้ำ และในการแข่งขันครั้งนี้ พ่อช้างแพ้จึงทำให้พ่อช้างจะถูกประหาร แต่พลายงามก็ได้ขอชีวิตพ่อช้างไว้ เพราะว่าพ่อช้างก็เป็นคนที่มีบุญคุณกับแม่ของตน พระพันวษาจึงให้วันทองเลือกว่าจะอยู่กับขุนช้าง หรือจะเลือกอยู่กับขุนแผนและลูกของตน นางวันทองไม่สามารถเลือกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ เพราะทางฝ่ายขุนแผนก็เป็นคนที่ตนเองชอบพอมาตั้งแต่เด็ก แต่ขุนแผนนั้นมีนิสัยเจ้าชู้ไม่รักเดียวใจเดียว และมีเมียมากตลอด จนทำให้ตนเสียใจหลายครั้ง ส่วนฝ่ายขุนช้างนั้น ถึงแม้จะมีหน้าตารูปร่างอัปลักษณ์แต่ก็รักตนและมีตนเพียงคนเดียวเสมอมา แต่ด้วยความที่นางวันทองนั้นรักขุนแผนมาโดยตลอด และไม่เคยคิดจะรักขุนช้างเลยจึงทำให้ไม่สามารถเลือกฝ่ายขุนช้างได้เช่นเดียวกัน พระพันวษาโมโหจึงสั่งลงโทษและประหารนางวันทอง แต่ในความโชคร้ายนั้นก็ยังมีความโชคดีอยู่ เพราะพลายงามได้ไปทูลขอชีวิตต่อพระพันวษา และพระพันวษาก็ทรงสั่งยกเลิกประหาร แต่พลายงามมาช้าเกินไป เพราะเพชฌฆาตนั้นได้สังหารนางวันทองไปแล้ว
ที่ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียวและเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยังไม่เคยคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนนี้คนเขาเอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้าก็ไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไปได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ
สุดท้ายการกระทำของทุกคนล้วนเป็นการกระทำที่ผิด ทั้งขุนแผนมากใจมีหลายเมีย ขุนช้างที่บังคับใจวันทองและปองร้ายพลายงาม ทั้งหมดล้วนเป็นความบาปและสุดท้ายทุกคนจึงต้องตกนรก
ยมพบาลเจ้าขา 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 ฟังฉันว่าสักนิดหน่อยสิ เดี๋ยวนี้ทำไมถึงคนดีๆต้องไปเมืองผี กันโดยง่ายได้ ยมบาลเจ้าขา คนชั่วช้าที่คนไม่ตายชั่วช้าหน้าชังเห็นยังลอยชายส่วนคนดีล้มหายล้มตายไปทีละคน โลกมนุษย์แย่สุดแทบทนไม่ไหว จะหนีไปไหน ก็หนีไม่พ้น เมื่อก่อนนี้เคยเห็นแต่ผีหลอกคนเดี๋ยวนี้ชอบกลเจอแต่คนหลอกผี ยมพบาลเจ้าขา เชิญท่านมารับฟังหน่อยสิ นักร้องเสียงเย็นแถมเป็นคนดีท่านเอาไปเมืองผีเสียปีละคนสองคน
ความซื่อสัตย์เป็นพื้นฐานของคู่ชีวิต ทุกคนไม่ว่าเพศไหนก็ล้วนมีสิทธิในความเท่าเทียมและการตัดสินใจในทุกๆเรื่อง